ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นเห็ด ฝันเห็นเห็ดจำนวนมากมาย เป็นฝันดีค่ะ ฝันเห็นเห็ดจำนวนมากมายเนี่ย ท่านจะมีความก้าวหน้ารุ่งเรืองในธุรกิจการงาน ท่านจะมีเงินใช้สะดวกสบาย มีเกณฑ์ถูกหวยได้เงินก้อนโต ท่านมีเงินกินเงินใช้สุขสบายมาก มีเงินซื้อเสื้อผ้าเครื่องสำอางกระเป๋าแพงๆ ฝันว่ากินเห็ด ท่านจะมีชื่อเสียงขจรกระจาย จะมีคนนิยมชมชอบในตัวท่าน ท่านจะมีชื่อเสียงว่าเป็นคนเก่ง ฝันว่าเก็บเห็ด แปลว่าธุรกิจของคุณจะได้กำไรจำนวนมาก การค้าการขายได้เงินดี ฝันเห็นเห็ด ฝันว่ากินเห็ด ฝันเห็นเห็ด ฝันว่าเก็บเห็ด กินเห็ด เห็นเห็ดเนี่ย เป็นฝันดีทางด้านการงาน กิจการของท่านจะมีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง ท่านจะโชคดี ธุรกิจที่ทำอยู่จะมีกำไรมาก ท่านจะมีเงินจับจ่ายใช้สอยอย่างสะดวกสบาย ความพยายามของท่านเนี่ยจะส่งผลดีเกินคาด การลงทุนจะได้กำไร ที่ปลูกผักขายปลูกพืชขายก็ผลผลิตงอกงามดี ท่านที่ทำธุรกิจเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาปลูกพืชเลี้ยงสัตว์เนี่ย ธุรกิจจะได้กำไรดี ข้าวงอกงามดี ปศุสัตว์ดี การเกษตรดี เลขนำโชค ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ สอง แปด รับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดที่สนใจ กรุณาแอดไลน์มา กรุณาแอดไลน์มา เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิปค่ะ